วันนี้ค่ะครูนกเล็กนะคะ ก็จะชวนน้องถูกใจนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยมาดูภาพความประทับใจเวลาที่ครูนกเล็กเนี่ยได้ถ่ายคลิปกับเด็กๆที่โรงเรียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพความประทับใจกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราไปที่ไหนกันมาบ้างนะคลิปแรกนี้จะเป็นคลิปที่ครูนกเล็กเนี่ยไปทัศนศึกษากับเด็กๆค่ะ แล้วนี่เด็กๆตื่นเต้นเลย โอ้ โอ้ เอ้ยดูสีหน้าเด็กๆสิลูก ดูสีหน้าน้องๆสิคะ เป็นไงโหมีแบบสัตว์จำลองอยู่ในนั้นเป็นป่า ว้าวถูกใจวะ
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ
โอ้ลิง้ขาวเลยใช่ไหม คนตุ่นอยู่ข้างบนเหรอใช่ที่
จะมีดีๆงูโอ้โห ช้าง
ช้างพ่นน้ำโอ้ อ๋อมนุษย์กินคนนี่ โอ้ย
ไปแล้ว
มนุษย์กินคน ฮะ
โอ้โห น่ากลัวไหมลูก ถ้าเป็นหนูหนูกลัวไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ฮะเขาปิ้งอะไรไหนเขาปิ้งอะไร
นะ
ปิ้งไก่ปิ้งอะไร ปิ้งหมูเหรอ ปิ้งหมูนะ
โอ้ปิ้งหมูปิ้งหมูโอ้โหเหมือนดูแคมปิ้งเลยแหมเด็กๆเนี่ยเวลาเขาไปที่ไหนเนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยเขาก็จะประทับใจแล้วเขาก็เหมือนแบบเกิดภาพจินตนาการนะคะ เป็นรายการคลิปขู่เครียด
มาบางปู
ครับมีคนรถเท้ายักษ์เห็นอะไรไปเถอะก่อนที่จะโดน
เห็นปลาตีน
เห็นปลาตีนค่ะ เห็นปลาตีนแก้มป่องครับหนูเห็นปลาตีนแล้วก็ปลาตีนค่ะ
เอาอันนี้อยู่ป .6 มาคณะเดียวกันหรือเปล่า
ฮะ
เห็นปลาเท้าครับ
เห็นปลาเท้าครับ <laughs> เป็นแบบว่าเหตุการณ์ระทึกมากเลย เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเลยค่ะ เห็นอะไรไหม
ดูงูมาทำไม
โอ้ เห็นไหมลูก
เด็กๆแตกตื่นกันไปหมดแล้วเนี่ยอยู่ที่สนามเนี่ย ดูสิ
ตกใจ เด็กๆอยู่สนามแตกตื่นกลัวมันจะร่วงลงมา
ดูสิ เด็กๆตกใจแตกตื่นกันไปหมดแล้ว
โอ้ยมันอยู่ในท่อไม่รู้มันมายังไงเนี่ย
โอ้ แจ้งพะโลงยังคะ
ทำไมลูก
เอาทักทาย
กลัวเหรอคะ กลัวใช่ไหมคะ
บนหลังคานู่นน่ะเหรอ โอ้ยบนคือเลยนะ
มันเลื้อยมาตามหลังคา
มันแตกตื่นกันแน่ดูเลย
หนูเคยโดนอ่ะ
เหมือนเคยโดนอะไร
เคย
ใช่เหมือนเคยมา
เหมือนเคยมา
ใช่ไอ้งูนะ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนมา
มาทำไมอ่ะ
หาหนูอ่ะ
มาหาหนูเลยเหรอ
เคยโดนตัวใหญ่แล้ว
เหรอ
เวลาเจองูเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้นะคะ เรามาดูคลิปต่อไปกันดีกว่าค่ะ ชอบมากเลย
ไม่ใช่ตุ๊กตาผีเนี่ยน่ารักจะตายเนี่ยอะ
ตอนที่หนูมองไปตรงโน้นน่ะเหมือนมีคนจ้องมองพวกเราอยู่เลย
ไหน ตกใจดูสิ
ฟาง
หนูมองดูครับ
หวีบีบคอมีที่ไหนล่ะ
เหมือนผี
เอาเข้าห้องค่ะ
อุปทานหมู่แล้วอันเนี้ยเหมือนผีบีบคอหนู
หาหนู
ใคร
เหมือนมีคนจ้องมอง
ตรงนู้นก็บอกมีคนจ้องหนู
โอ้ยมีคนจ้องมองอีก
อันนี้ก็บอกเก้าอี้ล้มทับขาหนู
เอา
ขาหนูตกใจหมดเลย
โอ้โหเก้าอี้ล้มหักหน้าเลยเดี๋ยวเจ็บ
แม่จับดูแล้ว
อะไร อ้าว ไปนั่งไปนั่งสิ
ไม่รู้จะฟังใครเลย
โอ้ย
ถูกใจฟังรู้เรื่องไหมลูกน้อง
โอ้ยใครเอา
กลัวกลัว เห็นเก้าอี้มันล้มเอง
แหม อ้าว ฮะ ปวดหัวทำไมปวดหัวลูก
ปวดหัวเลย
กลัว กลัวเหรอคะน่ากลัวตรงไหนเนี่ยว้าว
<laughs>
ฮะ ฮะ
ตอนที่หนูมองไปตรงโน้นน่ะเหมือนมีคนจ้องมองพวกเราอยู่เลย
เหมือนมีคนจ้องมอง
มองไปตรงไหนมีคนจ้องมองไหน
ผีฟ้า คือคลิปนี้ความจริงมันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะก็คือเป็นเรื่องของเล่นนั่นก็คือ อะไรคะถูกใจ
ตุ๊กตา
ใช่แล้วค่ะก็คือเป็นตุ๊กตาที่หลายๆคนเนี่ยก็มีถูกใจก็มีใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีผีสิงอะไรไม่มีค่ะ
อันนี้อุทาหรณ์เตือนใจเลยค่ะเด็กๆเนี่ยชอบเอาแหวนเนี่ยมาใส่แล้วทีเนี้ยมันคับมันก็เกิดอาการนิ้วบวมนี่เห็นไหมคะนี่คุณครูต้อง
นิ้วบวมเป่งเลย
จัดการเอา
ถอดไม่ออกเลย
ออกเนี่ย
เนี่ยถอดออกไม่ได้เลยลูกนิ้วบวมมากเลยค่ะ
โอ้ยนิ้วมันบวมมากเลยอ่ะ
ตัดหนังไหมเนี่ย ตัดหนังหรือตัดนิ้วเนี่ย
โอ้ย ตัดนิ้วจริงดีไหม
เนี่ยต้องเอาสบู่แบบถูให้ลื่นๆลื่นๆเลยกว่าจะเอาออกได้
ฮะ ฮะ
บวมแล้วเนี่ย
นิ้วคับมากเลยถอดไม่ออก
คุณตุ๊กเห็นได้ไงคะเนี่ย
อ้าวครูไม่ชอบให้เด็กใส่เครื่องประดับ
อ๋อคุณครูก็ไม่อยากให้เด็กใส่เครื่องประดับนะ นี่
บอกให้ถอดพอดีเห็น
นิ้วคือแบบนิ้วม่วงแล้วอะค่ะ
จะเอาออกได้ไหมเนี่ย
ที่ไทยมุง
อ้าวไทยมุงเข้าห้องก่อนเลยค่ะไทยมุง
ไอ้มุ้ง
หนูจะต้องไปตัดที่โรงพยาบาลเหรอ อ้าวได้แล้ว
นี่ออกแล้วโอ้โห
ออกแล้ว โอ้
กว่าจะออก
ไหนดูสิโอ้โห
นี่ไง
โอ้
นี่ไง แสดงว่าใส่
ดูสิ
ตั้งแต่เมื่อวานป่ะ ใส่ตั้งแต่วัน
ใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
เมื่อเช้าหรือเมื่อวาน
บวมเป่งเลย
เนี่ย
เอามาใส่เนี่ยต้องระวังด้วยนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องเห็นด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวรัดไปเนี่ยแย่เลยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเลือดเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงเซลล์ผิวหนังของเราได้กล้ามเนื้อของเราได้มันก็จะเป็นม่วงๆเดี๋ยวเรามาดูคลิปสุดท้ายกันดีกว่าไปทำแผลที่อนามัยค่ะ
นี่นะคุณหมอสั่งว่าไงลูก
โดนท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์
อย่าให้
มาโรงเรียนแล้วแบบลงรถแล้วก็
กินยาฆ่าเชื้อให้ครบนะคะ
เดินไปตรงช่องแคบๆที่เขาจอดรถไว้ท่อไอเสียมันร้อนอยู่
แล้วก็ห้ามแผลโดนน้ำนะแล้วห้ามเจาะเอายาสีฟันทาเหรอความจริงนะเอายาสีฟันทาไม่ได้นะลูกนะมานี่มาเดี๋ยวคุณครูพาไป
นี่ไง ทางครูหลายๆท่านประเมินแผลแล้วอ่ะสุดท้ายก็ต้องเอาไปเจาะน้ำที่อนามัยสุดท้ายก็ไปอนามัยแล้วก็ต้องเจาะน้ำออกคุณหมอก็บอกฝากมาบอกว่าอย่าเอายาสีฟันไปทานะเนี่ยเคสนี้ก็คือกว่าคุณหมอเนี่ยจะเอาน้ำเกลือเนี่ยเช็ดเอาไอ้คราบยาสีฟันออกได้หมดเนี่ยก็ทุลักทุเลเพราะว่าไม่งั้นหนังมันจะหลุดออกมาวันนี้ครูนกเล็กก็ลาไปก่อนค่ะและนี่ก็เป็นภาพความประทับใจสำหรับเด็กๆในโรงเรียนของครูนกเล็กได้เอามาให้น้องถูกใจได้ดูแล้วก็เด็กๆที่ทางบ้านได้ดูกันด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เด็กโดนท่อไอเสีย ทำไงอะ ท้อง